อ่ะโอเคนะคะ แน่นอนว่า ประเทศไทยของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่ศาสนาพุทธนะ ประเทศไทยของเรานะคะจะ มีทั้งศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม แล้วก็ศาสนาฮินดูด้วยนะคะ ฮินดูด้วยนะคะ ไม่ใช่ฮินดูอาราบิกนะ ไม่ใช่นะ อันนั้นมันเป็นตัวเลขนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นศาสนาฮินดูและศาสนาพราหมณ์นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวในส่วนของ teacher ขาแล้วศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เขามีวิธีการสอนประชากรในศาสนาเขายังไง แล้วศาสนาพราหมณ์เขามีคำสอนยังไง เขามีคำสอนยังไง แตกต่างจากเราไหม เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันในบทต่อๆไปนะคะ อ่ะ teacher จะถามและสไลด์นี้นะคะ ถามน้องอัลมอนด์ อัลมอนด์ค่ะ เปิดไมค์ค่ะ อ่ะโอเค teacher ถามว่า พระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นศาสนา เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ถูกต้องไหมคะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ย ในประเทศไทยเราจะนับถือศาสนาอะไรคะ
ศาสนาคริสต์ค่ะ
ฮะ ศาสนาอะไรนะ
ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อกี้นี้ teacher พูดว่านอกจากศาสนาพุทธแล้ว ในประเทศไทยเราเนี่ยมีศาสนาอะไรบ้าง น้องแตง
ศาสนาอิสลาม
ศาสนาอิสลามมาแล้วหนึ่ง แตงโมศาสนาอะไรอีกคะ
ศาสนาคริสต์ค่ะ
ศาสนาคริสต์แล้วสองเร็วๆค่ะลูกค้าคุณลูกค้าเร็วๆค่ะ น้องบูตัส น้องบูตัสนอกจากศาสนา คริสต์ศาสนาอิสลามแล้วเหลือศาสนาอะไรอีกครับ
พุทธ
มีศาสนาพุทธของเราแน่นอน ศาสนาต่อไปคือศาสนาอะไรครับ น้องข้าวหอม
ศาสนาฮินดูค่ะ
ศาสนาฮินดูนะคะฮินดู แล้วอีกศาสนาสุดท้ายเลยคือศาสนาอะไรคะ น้องอะไร
ศาสนา
อะไรนะคะ
ศาสนาคริสต์ค่ะ ค่ะ
นอกจากจะมีคริสต์อิสลาม ฮินดู พุทธ แล้วก็คือศาสนาพราหมณ์นั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่คนไทยนะคะไม่ได้นับถือศาสนานั่นเองนะคะ แต่เขามีอีกสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจเขาได้นอกจากศาสนานั่นเองนะคะ คนเรานะคะไม่มีศาสนาไม่ใช่คนที่ผิดนะคะ ไม่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่ามันเป็นความ เชื่อส่วนบุคคลนะคะ ต่อไปเลย นอกจากพระพุทธศาสนานะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยแล้วนะคะ ยังมีส่วนเกี่ยวข้องในด้านวัฒนธรรมและประเพณีด้วย วัฒนธรรมคืออะไร วัฒนธรรมคือสิ่งที่เราทำ เป็นวัฒนธรรมก็คือทำสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย มาสู่คุณพ่อคุณแม่เรานะคะ เป็นวัฒนธรรมที่เราทำขึ้นอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเคารพ การรับประทานอาหาร หรือว่าการดูแลเอาใจใส่เป็นการประพฤติเป็นความเป็นพฤติกรรมที่เราทำสืบทอดต่อๆกันมา แต่ประเพณีทีนี้ประเพณีจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับคนหมู่มาก เพื่อที่จะสืบทอดนะคะ สืบทอดประเพณี วัฒนธรรมเก่าๆของเราเนี่ยให้คนรุ่นหลังได้อนุรักษ์แล้วก็สืบทอดต่อไปตลอดไปไปยันรุ่นลูกของหนู รุ่นหลานของหนู รุ่นลูกของหลานของหนู รุ่นลูกของลูกของหลานของหลานของหนูเลยนะคะ โอเค ต่อไปเราไปดูที่อันแรก วัฒนธรรมนะคะ เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของไทยนะคะ มีที่เรามีรากฐานมาจากทางพระพุทธศาสนา ได้แก่การเคารพนั่นเอง การเคารพการกราบการไหว้ เป็นการเคารพและการทักทายของคนไทย ซึ่งทั่วโลกนะคะ เด็กๆขาทั่วโลกมีประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ ที่ใช้การกราบหรือการไหว้เป็นการทักทายนะคะ เดี๋ยว teacher จะถามนะ โอเค เหมือนกันกับวิชามารยาทผู้ดีอีสานของโรงเรียนเราใช่ไหมคะ จำได้หรือเปล่า ไหว้พระกี่ระดับ ไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้แบบไหน ไหว้คุณครู ไหว้แบบไหน แล้วการไหว้ทั้งหมดเนี่ยไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้เพื่อน ไหว้ คนที่มีอายุสูงกว่าหรือไหว้พระเนี่ย เขาเรียกว่าการแสดงความเคารพ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของเราใช่ไหมคะ เป็นวัฒนธรรมของโรงเรียนเราใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะเป็นสิ่งที่เราจะต้องสืบทอดต่อๆกันมา ไหนวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ตื่นนอนมาเลยเราใครที่ไหว้ ผู้ใหญ่ที่เคารพ เช่น คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ คนที่อายุมากกว่าเรา ไหนวันนี้ใครไหว้ท่านแล้วคะยกมือ ใครไหว้ท่านแล้วยกมือ ไหว้แล้วนะคะ
ค่ะยายหนูอยู่
แสดงว่าเด็กๆโอเคไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณแม่กลับมาแล้วหนูก็ไหว้คุณแม่
ที่ชัยภูมิ
อะไรนะคะน้องดาด้า
ยายหนูอยู่ที่หนองบัวลำพู
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคุณยายเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นคุณพี่เราก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคุณน้าก็ได้นะคะ ที่อายุเยอะกว่าเรานะคะ โอเค ต่อไป นะคะ ต่อไปเป็นประเพณี ประเพณีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการแห่เทียน เด็กๆคะรู้ไหมว่าเราแห่เทียนในวันเข้าพรรษาเนี่ยเราแห่ไปทำไม รู้ไหมคะ รู้ไหมมีใครรู้ไหมมีใครทราบไหม ที่ว่าพอถึงเวลาแล้วคุณแม่พาเราไปวัดป่ะ มูตัสไปวัดกับแม่ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปถวายเทียนไปแห่เทียนไปดูแห่เทียนกันช่วงนี้โควิดเด็กๆอาจจะไม่ได้เห็นประเพณีแห่เทียนนี้นะคะ แต่นะคะการแห่เทียนก็คือเหมือนช่วงฤดูฝนใช่ไหม เข้าพรรษาเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ พระภิกษุสงฆ์นะคะจะไม่ออกบิณฑบาตก็คือไม่ออกมาใส่บาตรตอนเช้าที่บ้านชาวบ้านนั่นเองนะคะท่านก็เลยจะจำวัดอยู่ที่วัดนะคะ แล้วเวลาไฟดับ เวลาไฟดับแน่นอนไฟฟ้าเราใช้ไม่ได้ถูกไหมคะ ถูกไหมคะพี่อามอน ไฟดับนะคะ ไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความสว่าง เราจะจุดอะไรคะพี่แอนฟิล พี่แอนฟิล เวลาไฟดับแล้วเพื่อที่เราจะจุดอะไรให้มันสว่างขึ้นให้เรามองเห็นเราจะจุดอะไรคะ พี่แอนฟิลเปิดไมค์คุยกับ teacher หน่อยครับ
ทั้งกินทั้งเฮ็ดเด้น่ะ
Teacher นิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำขิงจุดเทียน สวัสดีค่ะนาดาจุดเทียนนั่นเองนะคะ เราจึงจัดเป็นประเพณีแห่เทียนที่สลักเทียนเป็นรูปร่างสวยงามนะคะ เข้าไปที่วัดในช่วงเข้าพรรษานั่นเองนะ ประเพณีนะคะก็เป็นประเพณีที่เราทำสืบทอดต่อกันมา เพื่อที่จะให้ลูกหลานของเรานะคะ ได้อนุรักษ์ไว้นั่นเอง เมื่อกี้ด้านวัฒนธรรมด้านประเพณีแล้วนะคะ ต่อมาด้านอุปนิสัย ด้านอุปนิสัยคืออะไร ด้านอุปนิสัยก็คือการที่เราเนี่ย ระลึกถึงแล้วก็ทำกิจกรรมนั้นทำกิจวัตรนั้นเป็นนิสัยนะคะ โดยการนำหลักทางพระพุทธศาสนาไปปฏิบัตินะคะ เช่น การกตัญญูกตเวที การซื่อสัตย์สุจริต รู้จักให้อภัย นะคะ อันนี้ก็คือด้านอุปนิสัยแล้วนะ ที่เรานำ เอกลักษณ์ทางพระพุทธศาสนานะคะ มาเป็น รากฐานสำคัญของเรานั่นเองนะคะ ไหน ช่วงที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองของเราไปฉีดวัคซีนแล้วมีอาการไม่สบาย ปวดหัวเป็นไข้ไหนเด็กๆคนไหนที่ดูแลผู้ปกครองของเราบ้างเอ่ย คุณแม่คะ คุณแม่คะทานยาหรือยังคะคุณแม่ขาหนูเช็ดตัวให้ไหมอันนี้ก็คือการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ไม่ใช่แค่การดูแลอย่างเดียวนะคะ การซื่อสัตย์สุจริตด้วย คุณแม่ขาวันนี้หนูจะเล่นโทรศัพท์แค่10 นาที แต่ถ้าวินาทีที่11ปุ๊บถ้านาที11ปุ๊บหนูไม่ซื่อสัตย์แล้วนะ แสดงว่าหนูไม่เป็นคนซื่อสัตย์แล้วนะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าหนูจะเล่นโทรศัพท์แค่10 นาทีเท่านั้น แต่ถ้าหนูเล่นมากกว่า10 นาทีนั่นแสดงว่าหนูไม่ได้ซื่อสัตย์แล้วหนูไม่ได้ทำตามคำพูดของตัวเองแล้วนะคะ โอเค อันนี้คือด้านอุปนิสัยนะคะที่เราจะเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ไปปฏิบัตินั่นเองต่อไปด้านวิถีชีวิต ไหนใครเคยไปตักบาตรที่วัด ไหนใครเคยไปตักบาตรที่วัดบ้างไปเวลาวันพระยกมือ สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะคะ แล้วไหนใครเคยไป เวลามีใครแถวบ้านมีงานบวชไหนใครเคยไปงานบวชญาติแถวบ้านบ้างยกมือ โอเค อย่างเอาช่วงนี้เลยช่วงนี้เลยงานกฐินงานกฐิน ไหนใครไปช่วยทำโรงทานหรือว่าไปช่วยงานกฐินที่วัดบ้างยกมือ บางบ้านนะคะก็อาจจะยังไม่ได้ ถึงเวลาที่ทำบุญกฐินนะคะบางบ้านก็อาจจะทำเดือนหน้าอะไรอย่างนี้นะคะไม่เป็นไร แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ เราทุกคนนะคะเคยทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนในวันหนูพาพ่อแม่ทำดีใช่ไหมถ้าใช่ยกมือ เด็กๆจำได้ไหมที่เราพากันนั่งสวดมนต์นะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะไปใส่บาตรกับหลวงพ่อสายทองแล้วก็มีหลังคาศีลด้วยถูกไหมเดี๋ยวต่อไป teacher จะให้เด็กๆอัดคลิปทำหลังคาศีลนั่นเองนะคะภาพนี้นะคะภาพนี้นั่นก็คือการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทุกครั้งที่เรามีอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นมีรถใหม่มีบ้านใหม่นะคะ เราก็จะการทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะนั่นก็คือด้านวิถีชีวิตที่เรานำ พระพุทธศาสนานะคะมาเป็นรากฐานของเรานะคะสังเกตได้ว่าในรูปนี้นะคะ จะมีพระพุทธรูปด้วยนะคะจะมีพระพุทธรูปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพระสงฆ์นะคะนั่นก็คือพระพุทธพระสงฆ์โดยการที่พระสงฆ์เนี่ยสวดมนต์นั่นก็คือนำพระธรรมนะคะมา เขาเรียกว่าอะไรมาเพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับชาวบ้านนะคะที่ไปทำกิจกรรมนั้นๆนั่นเองนะคะ มาถึงใบงานของเรา ใบงานที่1วิชาพระพุทธศาสนานะคะเด็กๆเขียนหัวกระดาษแบบนี้เลยหลังจากที่เขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะใบงานที่1ให้นักเรียนวาดภาพเอกลักษณ์ที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา ที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวัน พร้อมอธิบายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใครเปิดไมค์เอ่ย ยกตัวอย่างเช่น teacher นำภาพในหนังสือมาให้หนังสือหน้าที่ เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่6นะคะหน้าที่6จะมีเหมือนกับ teacher เลยนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่6นะคะจะมีหนังสือจะมีหัวข้อเหมือนกับ teacher เลย ให้นักเรียนวาดภาพเอกลักษณ์นะคะที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา โดยให้นักเรียนนะคะนำสิ่งที่เด็กๆเจอมาในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการทำบุญนะคะอาจจะวาดภาพการทำบุญการไหว้ผู้ใหญ่ก็ได้แล้วนะคะการดูแลผู้ใหญ่ก็ได้แล้วเอาน้ำให้คุณพ่อคุณแม่วาดภาพเรากำลังยื่นน้ำให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ แต่นะคะเด็กๆจะต้อง เด็กๆจะต้องอธิบายด้วยนะคะ อธิบายด้วยยกตัวอย่างเช่นนะคะ รูปนี้คือรูปที่เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะ แสดงความเคารพ คุณตาคุณยายนะคะ แล้วก็ให้อธิบายว่าภาพนี้การแสดงความเคารพโดยการไหว้ เป็นวัฒนธรรมของไทย แต่ถ้าเด็กๆเอาภาพ เด็กๆเอาภาพหน้าที่7นะคะ ถ้าเด็กดูหน้าที่7ปุ๊บจะเห็นว่าเป็นภาพ นี้ใช่ไหม จะเห็นว่าเป็นภาพนี้เดี๋ยว teacher เอาสไลด์ให้ดู เด็กๆจะเห็นว่าเป็นภาพนี้ ภาพที่ เด็กผู้ชายกำลังดูแลคุณพ่อ เอาภาพนี้มาวาดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเราวาดตัวเราเองเลยนะคะ ดูแลคุณแม่ก็ได้ หรือว่าจะวาดตัวเราเองเลยนะคะ นวดไหล่ให้คุณแม่ก็ได้นะคะ นวดไหล่ยื่นน้ำให้นะคะ ดูแลตอนท่านป่วย หรือว่าจะเป็นภาพถ้าใครมีฝีมือหน่อย ก็อาจจะเป็นภาพนี้ อาจจะเป็นภาพ นี้ก็ได้นะคะเด็กสามารถวาดตามหนังสือได้นะคะ เพราะว่าในหนังสือก็จะมีภาพตัวอย่างให้นะคะ แล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นวาดภาพขึ้นบ้านใหม่ ภาพการทำบุญวันเกิด ภาพตอนบวชก็ได้ แต่ว่าขอให้เด็กๆอธิบายมาว่าภาพนี้คือภาพอะไรนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไร ยกตัวอย่างนี่ที่ชื่อเอามาคือการแสดงความเคารพโดยการไหว้ แค่นี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นการแสดงความ กตัญญู การแสดงความกตัญญูคือภาพนี้ โดย หนูดูแลคุณแม่ก็ได้นะคะ แล้วหลังจากที่เราวาดภาพเสร็จปุ๊บ ให้เราเขียนชื่อจริง นามสกุลจริง ชั้นป.2 ทับอะไร เลขที่นะคะ ให้คุณครูประจำชั้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยว teacher จะพาไป ดูซิ ว่า วันต่อไปนะคะ วันต่อไป วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนาก่อนนะคะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนาจะมีส่วนของด้านวัฒนธรรม ประเพณีนะคะ แล้วก็อุปนิสัยนะคะ ที่เรานำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาปฏิบัตินั่นเองนะคะ แล้วในส่วนของด้านวิถีชีวิตด้วย ที่เราจะเจอไม่ว่าจะเป็นพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์นะคะ มาเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของการทำ พิธีต่างๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ใบงานของเรา มีแค่นี้เลยนะคะ เด็กๆค่ะ ทำใบงานก็คือตามนี้เลยลูกไหนมีใครไม่เข้าใจในส่วนของใบงานไหมคะ ใครที่ไม่เข้าใจในส่วนของใบงาน แท็บตัว raise hand ได้เลยนะคะ ยกมือได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่เข้าใจในส่วนของใบงานแล้วหนูสามารถเขียนได้เลยนะคะ เขียนลงสมุดนะลูกนะ เขียนลงสมุดนะ เขียนลงสมุดนะคะ อ่ะโอเค เด็กๆเสร็จหรือยังคะ เด็กๆเขียนเสร็จหรือยัง อ่ะ teacher
ยังค่ะ
จะถามแล้วนะวันนี้ ในด้านของวัฒนธรรม วัฒนธรรม วัฒนธรรมนะคะ คืออะไร มีให้เลือกสอง choice ระหว่าง
อะไรลูก
วัฒนธรรมมีให้เลือกสอง choice นะคะ ระหว่าง เดี๋ยวปิดไมค์ก่อนนะคะ เด็กๆนะ เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้ยินคำถามนะคะ ปิดไมค์ก่อนนะ อ่ะ วัฒนธรรมคืออะไร ระหว่างข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ใครเปิดไมค์เอ่ยปิดไมค์ก่อนลูกปิดไมค์ก่อน คือพฤติกรรมที่แสดงถึงการ เคารพ ผู้ใหญ่ หรือพฤติกรรมที่เราทำ สืบต่อกันมา ข้อที่หนึ่งนะพฤติกรรมที่เราเคารพผู้ใหญ่หรือพฤติกรรมที่เราทำติดต่อกันมาและสอง เป็น กิจกรรมที่เราทำกับคนส่วนมาก เป็นกิจกรรมที่เราทำกับคนส่วนมากแล้วอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลัง ข้อหนึ่ง วัฒนธรรมคืออะไรระหว่างข้อหนึ่ง พฤติกรรมแสดงความเคารพผู้ใหญ่ หรือว่ากิจกรรมที่เราทำร่วมกับคนอื่น แล้วอนุรักษ์ให้เด็กๆรุ่นต่อไป ข้อนี้ตอบข้อไหนระหว่างกอไก่กับขอไข่คะดาด้าตอบข้อไหนลูก ดาด้าขาวัฒนธรรมคืออะไรคะ
ข้อขอไข่ค่ะ
วัฒนธรรมคือข้อขอไข่หนูตอบว่าเป็นกิจกรรมใช่ไหมคะเป็นกิจกรรมที่ทำกับคนหมู่มากแล้วสืบทอดต่อให้กับคนรุ่นหลังใช่ไหมคะ หรือว่าหนูจะตอบว่าเป็น
ค่ะ
พฤติกรรมที่แสดงความเคารพหรือว่าเป็นพฤติกรรมที่เราทำสืบทอดต่อกันมา เอาข้อไหนกอไก่หรือขอไข่
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่นะคะใกล้เคียงแล้วนะคะพี่ดาด้าขาแต่ว่าในส่วนของขอไข่นะคะกิจกรรมที่เราทำกับคนหมู่มากนะคะคนหมู่มากก็คือมากกว่า5คนขึ้นไปนะคะนั่นก็คือประเพณีเพราะว่าเราทำสืบทอดต่อกันมาให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเลนรุ่นลูกของเลนลูกของหลานลูกของหนู ลงไปนะคะอันนี้คือประเพณีนะคะลูกอันนี้คือประเพณีนะลูกนะ แต่ว่าในส่วนของวัฒนธรรมจะเป็นพฤติกรรมที่เราทำแสดงถึงความเคารพ
ค่ะ
ความซื่อสัตย์ ความกตัญญูนะคะต่อบุคคลที่เราเคารพหรือว่า เป็นการแสดงพฤติกรรมที่สืบทอดต่อกันมาไม่ว่าจะเป็นการไหว้นะคะการ ไหว้การดูแลนะคะการดูแลผู้ใหญ่นะคะการไม่โกหกผู้ใหญ่นะคะก็เป็นการสิ่งที่เราทำต่อมาเป็นวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ 2 minutes left ใครเขียนหัวข้อเสร็จแล้วนะคะ ให้ สามารถทำได้เลย แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เสร็จนะคะ เหลือเวลาอีก2 นาที รีบเขียนหัวข้อเลย ทุกครั้งนะคะสำคัญมากเลยเด็กๆขา จุดสำคัญของเรานะคะ ในการทำใบงานจะมี3จุด 1 ใบงานที่เท่าไหร่เขียนให้ดี เขียนให้เรียบร้อย 2 วันที่เท่าไหร่ ห้ามขาด นะคะ เขียนห้ามขาดเลยนะคะ 3 ชื่อชั้นเลขที่ ก็ห้ามขาดนะคะ ชื่อชั้นเลขที่เป็นสิ่งที่เราต้องทำ นะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องทำ แล้วต้องเขียนทุกครั้งที่ส่งการบ้านนะคะ
ครูนิวคะแม่บอกว่าส่งวิชาวิทยาศาสตร์วิดีโอให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวรอคุณครูหมิวอัพโหลดลงก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ในส่วนของการอัพโหลดมีปัญหานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยว teacher จะส่งให้แน่นอนนะคะลูก เอาใหม่เดี๋ยว teacher แชร์สไลด์ใหม่
โอเคค่ะ
1 minute left เหลือเวลาอีก1 นาที ใครที่ยังเขียนไม่เสร็จ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดเลย ใบงานที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ วิชาอะไร วิชาพระพุทธศาสนานะคะ อย่าลืมเขียนชื่อวิชาพระพุทธศาสนาด้วย แล้วสุดท้ายหลังจากที่เราเขียนเสร็จ เราอย่าลืมเขียนชื่อ จริง นามสกุลจริง ชั้นเลขที่ด้วยนะคะ หลังจากที่เราวาดภาพเสร็จแล้วให้เราระบายสีให้สวยงาม 10 second left เหลือเวลาอีก10 วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค teacher ปิดแล้ว อ่ะ โอเคครับ ในส่วนของวิชาพระพุทธศาสนา เด็กๆ มีใครมีคำถามสอบถาม teacher ไหมคะ ใครมีคำถามจะสอบถาม teacher ไหมคะ พี่ผู้ชายกับพี่แตงกวาเปิดกล้องเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะคะ พี่ผู้ชายกับพี่แตงกวาเปิดกล้องหน่อยนะคะถ้าเป็นท่านผู้ปกครองนะคะ ถ้าเป็นท่านผู้ปกครอง มาเข้ามาชมลูกๆเรียนนะคะ ก็ ไม่ต้องเปิดกล้อง แต่ว่าถ้าเป็นตัวเด็กๆนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆนะคะ ให้เปิดกล้องมาถ่ายรูปกับคุณครูก่อนนะคะ วันนี้สอนวิชาพระพุทธศาสนาของพี่ป.2 นะคะ น้องแตงกวาเปิดกล้องได้ไหมลูก โอเค วางดินสอก่อนค่ะเด็กๆคนสวยคนหล่อของ teacher ค่ะ เราจะมา act ท่าให้หล่อให้สวยที่สุดเลย เอาให้หล่อให้สวยที่สุดเลยนะครับ น้องอันดานะ น้องอันดาเอาภาพที่หล่อที่สุดเลยนะครับ เอาภาพที่ตัวเองดูดีที่สุดเลยนะ เพราะว่า teacher จะ ถ่ายรูปกันนะคะ โอเค 3 2 1 action โอเค very good เสร็จแล้วนะคะเด็กๆขาเดี๋ยวให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูด้วยนะคะ
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
It's time to say goodbye guys. Bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye ค่ะ